ตัวนี้เปิดจักบาทครับพ่อ
หกสิบห้าครับ งวดลูกแรกครับ
ลูกแรกเพิ่งแยกลูกนะครับ
แยกลูกมาก สีสันดี
แยกลูกได้จักมื้อแล้วพ่อ
ได้เดือนกว่าแล้วได้ครับ
ขึ้นไหมครับ
มันมันน้ำมันไหลออกแล้วครับมันใกล้ขึ้นแล้ว เนี่ย จอย อันนี้ท้อง แปดเดือนแล้วครับเขาแปดเดือนแล้ว ท้องพริกแดง
เป็นงัวสาวป่ะครับ
งัวสาวครับ
ท้องแรก
ท้องแรกครับ
เปิดราคาเท่าไหร่ครับพ่อ
เปิดราคาสิบสามครับ
สาม เป็น บราห์มัน ลูกกระทบนะครับ ติดหูจังไว้
มาผู้เดียวติมื้อนี้
มาผู้เดียวครับเดี๋ยวสิไปเฮ็ดงาน เลยแวะ
ครับ
งัวพ่อหาได้หลายคักเนาะจัก หานำบ้านเรานี่บ่พ่อยามไปซื้อ
หาน้ำบ้านครับบ่ได้ไปตลาดจักเที่ยเด้
บ่ได้ไปตลาด ตัวนี้ครับพ่อ
ตัวนี้แปดสิบสองครับ
ท้องบ่ครับ
ท้องครับ
เป็นเป็นท้องแรกคือกันบ่
ท้องแรกคือกันครับ
ท้องกับตัวใดครับพ่อ
อันนี้ท้องซี่ไว้ครับ
แปดสิบสองนะครับ
ครับครับแล้วครับแต่ว่าเขาต้องไปตรวจสอบ
อันนี้เป็น
ในรอบเหรอวันที่สิบหกครับ
แม่ลูกแล้วครับ
ครับแม่ลูก
ลูกตัวเมีย
ลูกตัวเมียลูกมดแดง
แม่ทับแล้ว
แม่ทับแล้วครับ
อ่าโคมนี้เปิดเท่าไรครับพ่อ
สิบสองหาครับ
สองห้านะครับ ลูกประมาณจักเดือนครับ
ลูกสามเดือนครับ
สามเดือน
อ่า
พอตัวนี้ เปิดเท่าไรครับ
สิบสองครับ
สิบสอง ลูก สองตัวนะครับ
ลูกสามตัวครับ
ลูกสามตัวแล้ว
เออแต่ว่าตัวกันโมเมนต์
ครับ
เนี่ยสามตัวแล้ว
ตอนนี้ผสมไหมครับ
ผสมกับในเดือนกว่าครับ
ผสมหนึ่งก็ผสมตัวอะไรครับพ่อ
อันนี้ผสมไว้แซ่บครับ
ผมไวเซตนะครับเบอร์หนึ่ง โอ้พอแล้วขอไปไกลนะครับตัวใหญ่เลยมึงความสูงเนี่ย
ผมสูงร้อยหกสิบ ครับงัวมันมิด
อืม ร้อยเจ็ดสิบแล้วท้ายเนาะบัตรท้ายร้อยเจ็ดสิบกว่า
ครับ
ให้ลูกดีพอ
ครับลูกดีตัว พอลูกของลูกเดียว
ตอนนี้เล็บบ้านแต่งแล้วครับพี่น้อง
ครับครับเลยบ่ทันแต่ง
เดี๋ยว พอเราสิแต่งอยู่
เออกันที่ตกลงกันได้ราคาก็สิแต่งแต่ว่าผมโทรไปแล้วเขาจะมาแต่งอยู่
แต่งเล็บให้พร้อม
เขาบ่ทันว่างครับ
ตัวนี้จุดเด่นอยู่ที่โครงสร้างครับพี่น้องไง เห็นว่าลูกตัวก้อนหนาเนี่ยมันนี่ใส่บ้างมันนี่
ได้ว่ามันงามครับ
งามคักกันบ่ครับ
แม่นกับสีน้ำตาล
แต่ว่าลูกตัวปัจจุบันนี่ใส่หัวหู
แม่นครับใส่หัวหู
เดี๋ยวจะพาไปเบิ่งครับงามคักหัวหู นี่ครับลูกของตัวเมื่อกี้ครับ สายหูผาดบ่ได้ เบิ่งหน้าครับหน้านกแก้ว